Trên màu mắt hai phía xa xăm có tiếng thở dài, khắc sâu mối tình không phôi phai, tiếc cho duyên phận mình ngang trái.
แต่ เว้ย
Từng chiều cô liêu buồn thắng hiu lẻ loi chỉ tôi với cánh diều, tháng năm cả ngày chờ đêm trông nhưng sao chẳng chút hy vọng.
โอ้ โห
Thuyền giờ sang sông gọi lại bên xưa, tiếng ai đang đứng sau ô cửa, thả trôi nỗi niềm trong cơn mưa, cánh hoa xưa giờ còn đâu nữa, hẹn lại luyến duyên ở kiếp sau sẽ tay nắm tay đến khi bắt đầu, dẫu cho có ngàn vạn thương đau cũng không đành mất nhau.
ได้หมด ได้หมดเพื่อน ไหว
ในพุ่มในพุ่มเออสวย
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุยี่สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ Final of Ranger กับไอริเนาะ
เออมัน
เกมนี้กดมาสามคนนะผม มา
ทำไมอารมณ์กูกับพี่ นะถามเนี่ย
เฮ้ยกดห้ากดสามเชี่ยเลย <laughs> ขอโทษทีขอโทษที <laughs> กดห้ามานะครับผมอ่ะมาดูกันเลยนะครับผม เล่นยังไงดาวก็ลด
ไอ้นไอ้นี่
ดาวตกมาแล้วเนี่ยเออ
จบบนนะจบบนนะ
หยิบฟาเรนทีไรเนี่ยจบบนใช่ไหม หยิบฟาเรนทีไรเนี่ยกูแตกทุกที
โอ้โห
เกมนี้กูบอกเลยมึงยับแล้วทีมตรงข้ามอ่ะ
เขาเรียกว่ารอดีเนาะ
มึงเจอเชี่ยนิวป่ากูบอกให้ ทีมตรงข้ามอ่ะ นะครับผมมึงมึงวางอ่ะมึงวางมือถือได้เลยทีมตรงข้ามอ่ะคือจบแล้วอ่ะคือไอ้นิวป่า มึง <laughs> มึงมีทางชนะพวกกูได้อ่ะกูบอกเลยนู่นกูไปแซงหมดอ่ะพันกว่าดาวลงไปกูบอกเลย
แรงนะแต่ก่อน แรงนะ
<laughs> นิวป่านะครับผม
เฮียแม่งล็อก
นะ เออหาบูลลี่เพื่อนตัว
มึงตายเร็วเดี๋ยววะเพื่อนใจเย็นดิ
โอ้ยเฮียแม่งล็อกกูโคตรแรงอ่ะ
ฮะ มันล็อกมึงเหรอใครล็อกวะ
มึงมา มึงมามึงมีนี่นี่
เออ
มันนี่ไง
มันมีเวลสองอยู่เลยมึงใจเย็นดิ
อ๋อบอนนี่ล็อกกูนึกว่ารับล็อก
ล็อกได้
มีเวลสองมีเวลสอง
<laughs> จบบนนะ เราต้องระวังตัวหน่อยนะครับผมหนึ่งนาทียี่สิบนี่ต้องระวังแล้ว
ดูดิมึงดูมึงดูมึงดูเนี่ย
นะครับผมการเดินเกมดูไว้นะครับผมถ้าป่าบอกถ้าป่าบอกจบบนนี่ระวังไว้เลยนะครับผมหนึ่งนาทียี่สิบนะครับผม อย่างเร็วเลยนะหนึ่งนาทีสิบห้านะครับผมระวังตัวไว้
วันนั้น วันนั้นวันนั้นวันนั้นกูวันนั้นกูไปบุกมันเนาะเมื่อวานไอ้เหี้ยหัวแม่งหาทำคนทำเลยหัวที่ไหน
นะครับผม เกมนี้ก็เป็นรูนเจาะร้อยห้อยขีนะผมพลังแฝงเหมือนเดิมนะผมพลังแฝงเขียวนะตรงกลางเปลี่ยนท่อนไม้กลายเป็นเออเปลี่ยนโล่กลายเป็นท่อนไม้นะครับผม
โคตรแบกเลยไอ้เหี้ย แน่นอนเลย
นะ
มึงซับมึงอ่ะ
กูมาแล้วเพื่อนกูมาอยู่ กูมาแล้วนี่เพื่อน บอนนี่ลำบอนนี่อยู่เพื่อน
ไปไหน
อืมไอรีฟิก
หาวกูเองไอ้เหี้ยหาวหาวแล้วปอด
เฮ้ยนิวเก็บหยานได้ป่ะเยี่ยมเพื่อนสวย
ไอ้เหี้ยคือจะเอากูมาป้อมไม่ได้
เออใครจะเอาไอ้นิวขาป้อมวะ
อะไรวะ โหลดแล้วจริงแต่ก็บาง
ดูไม่เลยไม่มีรถ
ไอ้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 ใส่สาวคนเด็ด
ทำไมพี่ไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้นตัดเลือดอะครับมันหยาดไอรีนะพี่พี่คิดว่าพี่เอาอยู่นะ
กูพากูพามันหนีเองกูหนีกูบอกเลยมึงตายเป็นข้าวเป็นปลาเนี่ย
พี่ขึ้นพี่ขึ้น spear ก่อนนะผม ไม่ตายตัวนะผมแล้วแต่จะขึ้นนะครับผมตัดเลือดก่อนก็ได้ spear ก่อนก็ได้นะผมไม่ ไม่ยากนะผมเล่นได้หมดแหละ มันมี true damage อยู่แล้วฟอร์เรนอะ damage มันไหวอยู่แล้วนะผม เรา damage ไม่ได้แรงนะแต่มันเป็นตัวเรื่อยๆนะครับผมอืม มึงมาเด้
อ๋อ
มาเด้ มาเด้
ชุบทำไมไอ้เหี้ยชุบทำไม
มึง มาเด้อี เอาปะล่ะหืมหืม เอาปะล่ะหืมหืมนี่ไม่ถึงครับผมกูไม่ให้เว็บ
เฮ้ยกูสองนะ
ต้องฟ้อนมันเป็น
กูไม่ให้ มึงไปฟ้องมามึงไปฟ้องเพื่อนมากูไม่ให้อ่ะ
ป้อมดิเพื่อนทุบป้อม
อยากกลับไปใช่ไหม
เอ อ
อ่ามันฟ้องเพื่อนมาจริงเว้ยเฮ้ย มันไม่รอดแล้วมันต้องสวนจังหวะนี้ มันต้องสวนไงเอาแข็ง
ไอ้เหี้ยนะ
กูสวนนะกูสวนนะกูสวนนะ
เดี๋ยวเราวิ่งไป
อืมนิดเดียว ได้ได้นะอะไรมาจับเรา กูเองกูเองกูเอง อยากสลับมากๆพวกมึงเนี่ยอยากสลับมากๆแล้วเพื่อนกูไปไหนเพื่อน <laughs> ช้าเหลือเกิน ปล่อยเลยนะใครตายปล่อยนะใครตายปล่อยเลยนะเอาเฮี้ยเฮี้ยกูตายอย่างนี้กูตายชัวร์ยา โอ้ตายว่ะตายจริงด้วย อืมไม่รอดว่ะ ไปฟุกเพื่อน เอ้าเชี่ยยานอยู่ในบุ้ม <laughs> ฟุกขอโทษฟุกขอโทษกูเพื่อนเพื่อน
มึงมึงเอาเอาเอาดิ
ฟุกกูเพื่อนเพื่อนเออเก็บยาให้คืนดิเพื่อน โอ้
อยู่กูสามอ่ะตรงเนี้ย
ไอสัตว์ใครจะไปคิดว่าหยาดอยู่ในพุ่ม บนกูแตกไปนะ
เยอะเยอะเยอะ
เอามันย้อนย้อนตัวปัญหาเลยย้อนเนี่ยเอาไปก่อน เพื่อนกูไปไหนหมดวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสามถึงเที่ยวลุมน้อง เอ้ยนิดเดียวไม่พอว่ะ
ทำดีมันทำดีแล้วนายเฮียมันกูต้องการหลังอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
ตายเฮลี่เราตาย
ใครเป็นผู้โชคดีอ่ะโดนลำจับกูบอกให้ กูไม่โดนก็แล้วกัน
เดี๋ยวไปดูรถเขาดินั่นไง
กูจะไม่โดนจับ
มาแล้ว
แรงย้อนน่ะย้อน ย้อนชาวไร่ยิงไม่ถึงใช่ไหมล่ะยืนลึกเหรอเราอ่ะยืนลึกก็ไม่รอดหรอกจ้ะ
โอ้โห
ยืนหยัด กูยังยืนอยู่ยังไหว ฟิกสองสยองขวัญเราไอริ
ได้หมดได้หมดเพื่อน
มึงหลุดดอก มึงไปไหน มึงไปไหน มึงป่าไม่โดน มึงไปไหนไอเละเออไอบอดี้มึงไปไหน มานี่ อิตอแหล อีโอ้ยหลอด โอ้เฮียโดนบอนนี่ตัดเลือดก่อนตายอ๋อเลือดไม่เด้งว่ะ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย กูเลงอยู่นะเนี่ย
อะไรมึง
นี่
ชิงตัวหลังไง เราชิงตัวหลังกับบอนนี่ไม่ถึงเอาไอ้นี่ก็ได้วะ อืมมึงเก่งอะอย่านะมานี่เด้ออกกับบุ้มมานี่
เข้าเป็นปลาเลย
เก่งเหรอ มันเฮ้ยมันเก่งว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเก่งว่ะ ตายซะมึงอะนะครับผม มึงก็ลำจังเลย พิ้วเหลือเกินพ่อหนุ่ม แม่หยาทันจิโร่นี่มันสุดๆจริงๆเลย ส่วนมากเจอจะพิ้วทุกตัวเลยนะโดยเฉพาะหยานฟลอเรนติโนหยานหยานของหนุ่มนายชายโสดเนี่ย
ยังไม่เกิดเลย น้อง ดันป้อม
<laughs> หยานของโปรฟลอเรนเนี่ยแม่คนคนนี้จะโหดเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับผม พี่ฟลอเรนพี่เม็ดส้มยิ้มเปล่าวะพี่ปั๊มมา พี่ปั๊มมาดูช็อตนี้แล้วเจอดอกประชิดโอ้ยปาดอกไม่ออกโอ้ น่าจะปั๊มจริงอ่ะดูทรงละนะครับผม พี่พี่ปั๊มมาเยอะเปล่าพี่พี่ปั๊มมาเมโซ่พี่ห้าสิบทูครับผมน้องๆบางคนถามมันห้าห้าสิบทูครับไม่ได้ปั๊มเยอะครับผม นะครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่กลับนี่น่าจะแตกอะแล้วฝืนไม่ได้อะดาบแดงหรือเปล่านะดาบแดง แล้วอารัมดีกว่าวะเปลี่ยนเป็นก่อเกิดดีกว่าน่าจะจับรับจับไปเพื่อนนะครับผม
ตีดิตีดิกูจะดึงมาให้ตีดิ
ไม่เห็นแก่ตัวเผื่ออารัมเข้าจับเราต้องเข้าแทงให้เพื่อนก่อน นะครับผม จะได้เอาเอ่อยังไงก่อเกิดแลกกันกับอันติของอารัมนะครับผมแล้วแล้วไอเฮียมึงไปบนทำไมตั้ม มึงลงมาดิ มึงโซนลึกเลือนพ่อหนุ่มมึงมาโซนพุ่มให้เพื่อนเนี่ย อืมดาร์กจะเกิดนะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์บนสูงไว้ก่อนนะบนไม่บนล่างก็ ล่างไม่สูงนะล่างไม่สูงก็ไม่เป็นไรไปไม่ทันนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเคลียร์บนก่อนนะครับผม เหมือนเพื่อนจะบวกนะบอนนี่อยู่นี่ บอนนี่มีมาเพื่อนหรือเปล่าวะไม่มันเดินใส่เราอย่างงี้มัน <laughs> กลัวมาเพื่อนเลยนะมากับหยานะดิ
ช่วยดิ
เล่นได้ปะจะจะเล่นเหรอ
ฟุกตีดิฟุกไหวฟุกเออ
อารัมอยู่นี่ อารัมจะจับกูเพื่อน ใส่ดีไหมเนี่ย ไม่เอาอ่ะมันเดี๋ยวใส่ไป ย้อนรูดหายอีกไปไหมทำไม มาได้ดีกว่าปะ ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผมเป็นมันเลทหมดอะ
กิน
ทีมตรงข้ามอะ
ไอ้เหี้ยทั้งไอ้นี่ทั้ง
เอ่อหยานยอน หยานยอนไอเลีย เลทสามอะ หลังสิบห้านาทีจบไม่ได้นะ
มีหยัง
ยุ่งนะบอกไว้เลย เราลำให้เราลำให้ อารามเนี่ยชิงเอาตัวหลังดีกว่าไว้ ไม่ถึงตัวหลังอะว่าจะฟิกปลาดอกไอ้ตัวหลังนะเอาเฮียลีน่ากูตาย ได้ตัวหนึ่งย้อนเอาเอาไม่ถึงเอามาดิ เอามาดิเยี่ยมฟุกยิงฟุกยิงสวยเพื่อนยอดเยี่ยม
ต่อเพื่อนก็นี่มึงรอมากฟุกตอนนี้มึงรอเพื่อนไปต่อ เดี๋ยวตามมานี้
เดี๋ยวค่อยๆนวดนะล่างอย่าเพิ่งเคลียร์นะล่างอย่าเพิ่งเคลียร์ก็ได้นะเดี๋ยวเคลียร์บนสูงก่อนอย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์ creep ก็ได้นะ นวดเอา อืม เติมไฟทันไหมเนี่ยอย่างน้อยถ้าเราแพ้ไฟยังเขาก็ยังขึ้นบ้านเราไม่ได้เราทำเวฟไปก่อนนะครับผม นะ อืมเดี๋ยวเราเปิดให้เพื่อนสักสักสักชุดหนึ่งก่อนนะครับผม เราเพื่อนเปิดก่อนแล้วปะ มาแล้วเดี๋ยวลำให้
เอามาบนมาดิ
เรียบร้อยมาจับแล้วเพื่อนมาจับแล้ว มาจับแล้วมาจับแล้ว ไม่ได้อะเพื่อน อุ้ยเชี่ย ต้องขายออกซื้อสร้อยเขียวดีกว่านะ เมื่อกี้กะว่าจะอ้าวเมื่อกี้กะจะแลกเอ่อก่อเกิดนะเมื่อกี้แต่จับไม่ตายนะผมเพื่อนไม่จ่าย damage นะลำจับอยู่คนเดียวนะครับผม <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมเจอตัวจับเจอไอริเนาะเจอหยานเนาะตัวแก้ทางครับผมก็ประมาณนี้ครับที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราเจอคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย
ไม่ถึงมันเก่งจริง
รักทุกคน นะครับผม
คุณช่างสดใสดังฤดูร้อน